สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับ กระดานแรกของหมากฮอต ออนไลน์นะคะ ฝึกสมองประลองความคิด เดินหมาก ก็ต้องใช้ความคิดเพื่อฝึกสมองให้มีการใช้สมองให้มีรอยหยักป้องกันหลงลืม หมากเข้ามา5แต้ม กองโจรก่อนแล้วก็มาเป็น5แต้ม เราต้อง
Hmm.
18ไป14ดีกว่า เขากิน3เรายิง3เราก็ได้3คืน เข้าฮอตสายตรง เราก็อยากให้เขาเดินให้เรากินเนี่ยวัตถุประสงค์ เพราะว่าเราก็จะใช้ฐาน ค่าเบี้ยเขาด้วย 1 2 1หมากเราสูงกว่าได้เปรียบ ได้เปรียบ ได้เปรียบน้อย มันยกไม่ค่อยผ่านนะ ยก เห็นเบี้ยมันจะโตๆเพราะว่า มันขยับแล้วไม่ค่อยผ่าน เดินหมากฮอตมาที่11เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย มาจับเพื่อไม่ให้เขาเข้าฮอต แต่มันไปตกที่7เนี่ยมันขยับไม่ขึ้น ทำให้เสียเวลาในการเดินไป หนึ่งรอบ เอา
Hmm.
เสมอกันไป เสมอกันไป อ่ะ ลังเลอยู่นั่น <laughs> หมากเสมอจะอยากชนะ <laughs> ก็เลยเดินขยับไปขยับมา ต่อให้เสมอ ก็จบแล้ว โอ้ย เคยเป็นตะคริวที่ท้องนะคะ ท่านผู้ชม มากระดานที่2เขามาอุดอย่างนี้ก็สบายเราเลย เราเจาะ2ไว้ก่อนดีกว่า ไปกิน2แล้วเข้าฮอต กิน กิน ขอให้เลือกกิน ชนะไป มาสู่กระดานที่3ต่อนะคะ เหมือนเขาจะเตรียมตัดหน้า ทรงอะไร
Hmm.
ตาใครเดินเนี่ย
Hmm.
ตาเราเดินหรือตาเขาเดิน ทำไมเงียบจัง
Hmm.
เป็นว่าเขาไม่เดิน ก็เลย
Hmm.
ตั้งเกมใหม่กับคู่ใหม่ เป็นกระดานใหม่ อันนี้เขาพลาดนะคะ พลาดมาให้เราเจาะเข้าฮอตได้ เราก็เริ่มกินไป ทาง เบอร์ เพื่อที่ให้เขาต่อสองมาอุดอยู่ที่นี่เข้าฮอตไม่ได้ เจตนา กินไป กระดานที่ สองของคู่นี้นะคะ เราก็เริ่มเดินก่อน ต่อขึ้นไป กลางปีกเหมือนเขาเลย ข้างคนละข้าง กลางปีกกันคนละข้างเขาขึ้นมาแล้ว จะมาต่อ เขาจะยิงสองเรานะคะก็จะให้เรากินที่ก้น ถ้าเราขึ้นไปก็เป็นสามนี้เนี่ยเสียสาม ถ้าเดินขึ้นไป พอมองเห็นเลยขยับหมากฮอตมาเลยหัวโตอยู่ <laughs> ขยับวางคืน ขึ้นไปได้ตอนนี้ เมื่อกี้ถ้าเผลอขึ้นไปเซฟ โดนยิงสาม หมากมุมซ้ายมือของเขาจะตันแล้ว จะไม่มีตัวเดินแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขามีตัวเดินที่ฐานอีกตั้ง สามตา เราขยับ ขึ้นไปกินเลย จะดีกว่าไหม
Hmm.
ขยับขึ้นไปกิน
Hmm.
ก็ไม่ดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราจะหมดตาเดินก่อนเขา เราต้องจ้างเขาหนึ่งตัวก่อนแล้วเราแทรกกินคืน ไป เข้าฮอตเบอร์2เราจะกิน2เราต้องให้เขาเลือกกิน ว่าจะกินตัวไหน เขาก็ต้องเลือกเราก็ได้กินคนละตัว
Hmm. Hmm.
เราจะเดินตาไหนทำไมเขาเงียบไปโอเคมี2ไว้ก่อน ไปเข้าฮอตอีกตัว กิน กิน เขาหนีไม่ได้แล้วสายตรง เดินตัวไหนก็เดินเราฆ่าอยู่ดี <coughs> จบเกมเป็นกระดานที่2ของคู่นี้ อันนี้คู่แมตช์ใหม่ เราเป็นฝ่ายที่จะเดินก่อน ขึ้นไป อุดเข้าต่อ เจอหมากต่อแบบนี้ บ่อยเหมือนกันนะคะ มาแล้ว เราจะให้เขา เข้ามากิน เราจะ ขยับขึ้นไปข้างบนอีก เจตนาจะขึ้นสูงเนี่ย เจตนาเบี้ยเราจะไปสูง เลยจะยอมให้เขาเข้ามาแทรก หลอกให้เขาเข้ามาแทรกเพื่อเราจะขึ้นไปสูง เราต่อ เราขยับ เขาต่อเบี้ยมา แต่เขาก็ยังจะเข้าฮอตไม่ได้เนาะเราจะขยับตัวล่างไป ต่อเบี้ยตัวล่างของเขาตัวนั้นเพื่อ ที่เราจะไปเข้าฮอต เขาเข้ามุมเนาะ ไป ขยับขึ้นไปตั้งท่าต่อ เตรียมฆ่าหมากฮอตเขา ทำท่า ฆ่าหมากฮอต เรายังเข้าฮอตไม่ได้ ขึ้นตา ถ้าขึ้นเข้าฮอตนี่โดนเขาฆ่าฮอตแน่
Hmm.
ต้องชะลอการเข้าฮอตไปก่อน เราเข้าฮอตได้เลยตอนนี้ แต่ถ้าเขาจะฆ่าเรา ฆ่าเบี้ยเราเขาก็โดนเรากินคืน แต่ถ้าเขา
Hmm.
ขยับเบี้ยมาเราจะเอาหมากฮอตเราให้เขากิน ตัวล่างที่เขาจะหนีเขาไม่หนี เราก็กิน เราก็กิน กิน กระดานต่อไป ไป กลางฐานกลางปีก ขึ้นไป หนีบไปข้างหนึ่งก่อน สายตรง หนีบสายตรง ก็ขึ้นมาต่อ ขยับขึ้นไปหนีบ เขาไม่ขึ้นมา เราขยับที่จะไปลองเขาจะเข้ามากินเราสอง เดินไปหลอกล่อให้เขาขับขยับมากินก่อน ถ้าเขาขยับมากินเขาก็เสียรู้เรา ขยับเข้ามากินเราจะกินเขาสาม เราก็จะกินเขาไม่ได้เพราะว่าเราจะเสียสอง ต้องเสียหนึ่ง เขาก็เบียดเรากิน เขาไม่เบียด เราต้องขยับขึ้นไป ตาเนี้ยเขาไม่ยอมเบียดแต่แรก ไม่ยอมแทรกมากิน เราก็เลยได้โอกาสขยับไปปิด ทีนี้เขาขยับ มา เขามีตัวเดินตัวเดียวที่จะขยับขึ้นมา เราจะขึ้นไปกินเขาสอง เขาต่อให้กินทางฝั่งนี้ เพื่อที่เขาจะเดินมากิน โอเค ดีนะเนี่ย ปกติเขาจะเดินขึ้นตอนนี้ ตาแรก แต่อันนี้เขา เดินดีแฮะ เดินฉลาดด้วย เขากินใช่ไหม เราต่อให้กินก่อนเลยเพราะว่าเราจะกินสอง หมาคอสเขาก็จะโดนเราฆ่า ก็ต้องขยับหนี กิน เขาเตรียมมากินฟรีเรานะคะ เขาเตรียมมากั้นไว้ก่อน กั้นไว้เพื่อที่เราจะได้เดินออกไปตัวหนึ่ง ขยับไปต่อแล้ว จะขยับขับเบี้ยไปต่อเขา นี่เราเดินออกได้แล้ว จัดการให้เหลือน้อยที่สุด เขาไล่มากิน เราก็ไปก่อน ยังจับกินเขาไม่ได้ ไปเข้าฮอตสองตัวทีนี้ก็ไล่ปัญหาแล้ว เตรียมฆ่า หมากฮอต2-4
Hmm.
เขาไม่ยอมแพ้ แล้วเขาก็ไม่ยอมเดินนะตอนนี้
Hmm. Hmm.
เขาปล่อยเวลาให้หมด กระดานนี้ก็เป็นกระดานสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่เสียสตังค์นะคะ
Hmm.
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี